ข่าวแตงโมทำไมถึงหายไปครับ ร้อยหกสิบเอ็ดคนเอาซะหน่อยไหม เอาซะหน่อยไหม อี พี สิบแปดเล่นๆนะ เอาป่ะ เอาไหมเอาแบบเล่นๆไหม การตองเพลงนี้ดังมากเหรอเพิ่งรู้เนี่ย เอ่อ อี พี สิบแปด อันนี้ด้วยความเป็นห่วงอนาคตของน้อง ร้อยตำรวจเอกคนหนึ่งนะ ด้วยความเป็นห่วงนะ ร้อยตำรวจเอกบางคนที่ไปเป็นคนดูแลให้กับคนบนเรือบางคนน่ะ พี่น่าจะอายุเยอะกว่านะ พี่เตือน อย่าเอาอนาคตทางการ รับราชการของเราอะ ไปฝากไว้นะ เชื่อพี่ นะไม่ต้องไปดูแลเขา เชื่อพี่ สอง สบสิบทั้งสองท่าน อย่าเต้นมาก ก็บอกแล้วว่า ให้ความร่วมมือ ไปทำสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์กับศักดิ์ศรีของตัวเอง จะดีที่สุด เสียงพูดคุยในโทรศัพท์มือถือสบสิบทั้งสองท่าน อาคูลงดีเทลแล้วกันนครบาลด้วย เขาฟังเขาได้ยินหมดนะ ผมเคยบอกแล้วว่าคนเราเกิดมาเนี่ยไม่มีใครแม่ง จะรักคนอื่นไปได้มากกว่ารักตัวเองและรักครอบครัว เชื่อผมเถอะ ทุกอย่างมันจบหมดแล้ว ผมบอกกับทุกคนที่อยู่ตอนนี้เลยหนึ่งร้อยหกสิบสี่คน ทุกอย่าง จบหมดแล้ว ใครที่กำลังรอคอยความยุติธรรม ใครที่กำลังรอคอยสิ่งที่มันถูกต้อง นับถอยหลัง ผมเชื่อว่าบางคนยังมีเวลาอยู่ บางคนยังมีเวลาอยู่ แต่บางคน หมดเวลา ดีใจไปเลย บางคนหมดเวลาแต่บางคนยังมีเวลาอยู่ นะ มันจบแล้วปุ๊ ขอบคุณมายาใส่ลุงและทีมงานทุกๆคน เล่าออกมาให้หมดค่ะ ไม่ได้หรอก บอกได้เลยว่ามันไม่ได้หรอก วันหนึ่งอ่ะ ถ้าเขาให้ผมเล่าออกมาให้หมดอ่ะ คุณจะรู้เลยว่าเรื่องนี้แม่ง ต่อให้ทำหนัง ครูก็มั่นใจว่า จะต้องมี นักลงทุนต่างประเทศเอาพล็อตนี้ไปทำ มันโหดร้ายกว่าที่ทุกคนคิดไว้เยอะมาก เดี๋ยว อี พี สิบเก้า อาจจะมันกว่านี้อีกนะ อี พี สิบแปด นี่ขอเป็นการเตือนสติแล้วกัน เป็นการเตือนสติ เป็นการบอกของคนคนหนึ่งที่อยากจะให้คน ทั้งสามคนเนี้ยกลับมารักตัวเอง กลับมารักครอบครัว กลับมารักศักดิ์ศรีของตัวเอง มันจะไปจบตรงไหนคะ ชีวิตคนคนหนึ่งที่ฝ่าฟันมาทั้งชีวิต ติดตามดิ ถ้าบอกหมดเนี่ย มันจะไปสนุกเหี้ยอะไรวะ <laughs> กูรอตั้งนานกูยังรอได้เลย มึงจะรีบไปไหนวะแม่ปุ๊ก มึงเชื่อดิ มันมีอะไรที่แม่ง มันกว่านั้นเยอะ แรงจูงใจคืออะไรคะ <laughs> คงต้องไปถามเพื่อนเขามั้ง ว่าเพื่อนเขา ทำอะไรไว้ถึงมีแรงจูงใจขนาดนี้ มัน เชื่อ มัน มันยังพอมีลมหายใจแค่กับคนที่แม่งคิดได้อยู่นะ แต่คนที่ยังคิดไม่ได้ยังคิดว่ายังไงก็ไม่ถึงตัวเนี่ย ขอแสดงความเสียใจไว้ตรงนี้อ่ะกูยินไว้อะไรให้เลย กูขอบคุณผู้วายชนไว้ก่อนเลย ขอบคุณผู้วายชนไว้ก่อนเลย ผมอาจจะไม่เอาข้อมูลจริงมาก็ได้ แต่ผมรู้ว่าคนที่อยู่บนเรือถ้าผมพูดแบบเนี้ย ข้อมูลจริงหรือเปล่า จะให้กูบอกชื่ออักษรหน้าไหมล่ะ จะให้บอกว่าร้อยตำรวจเอกอยู่สังกัดไหนไหมล่ะ ที่ไปดูแลกันอยู่ที่สนามกอล์ฟอ่ะ อ้าวชิบหายรู้ได้ไงเนี่ย เขาบอกว่ากวาดให้สะอาดล้างให้เกลี้ยงเขาพูดแบบเนี้ยพญาใส่ลุงอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหมายความว่าอะไร ก็พูดได้เท่านี้แหละ ผมเคยบอกกับไอ้แตงโมนะ ตอนที่มัน เป็นคดีใหม่ๆแล้วผมก็ นั่งตามหาหลักฐานในคดีเนี้ย ผมเคยบอกไอ้โมไม่ต้องกลัวนะกูไม่รู้หรอกกูก็คือคนคนหนึ่งอะที่เคยร่วมงานกับมึงเล่นละครกับมึง กูคือคนคนหนึ่งที่แม่งเสพข่าว และกูก็ไม่มีความเชื่อว่ามึงแม่งตกท้ายเรือ กูจะรอ สัก ห้าปีสิบปียี่สิบปี กูก็จะรอสวัสดีค่ะพี่สายสุดาค่ะ กูจะรอจนกว่ามึงจะได้รับความยุติธรรมอ่ะ วันหนึ่งที่ทุกอย่างมันเรียบร้อย มันเสร็จเรียบร้อย ผมอาจจะชวนบรรดาที่เป็น เอฟ ซี แตงโมเนี่ยช่วยกันมานั่งฟังสวดอภิธรรมหน่อยนะเพราะผมทำแบบแบบพุทธนะนะ รูปไอ้เจ้าแตงโมเนี่ยมันอยู่ที่ผมผมบอกแล้วว่าถ้าจบคดีมันเมื่อไหร่ผมจะเอารูปเนี้ยเผา นะ อาจจะเอามาทำฟังสวดสักคืนหนึ่งแล้วก็เช้ามาก็เผา นะ มัน ผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่สามารถส่งแบบคิสได้อะผมเป็นคนพุทธนะ แต่รูปเนี้ยมัน มันเดินผ่านทุกวันนะเว้ย พี่เข้าใจว่าเราเดินผ่านทุกวันอะ เราเห็นมันทุกวันอะ พี่อาจจะรู้สึกพี่ติดตามเนี่ยติดตามในคดีแต่กูอะติดตาทุกวันเนี้ย เนี่ยกูต้องเดินติดตาทุกวันอะ จะเดินเข้าเดินออกบ้านกูก็ต้องเดิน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 แล้วก็ เนี่ย ผ่านไปเจออย่างเงี้ย เนี่ย เดินไปมองไปอ้าวใครวะอ้าวใครวะ อ้าว เข้าใจยัง พวกพี่อะติดตามกูอะติดตา กูต้องเจอมันอย่างนี้ทุกวันอะ เข้าใจปะ ฉะนั้น อย่างที่บอกคือเราก็ ทำหน้าที่เราอะ ให้ถึงที่สุดเท่านั้นเอง แต่ก็ยังยืนยันอยู่นะว่าไม่ได้ทำเพื่อแตงโมนะ ไม่ได้ทำเพื่อแตงโมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมอาจจะทำให้โมห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมทำให้ลูกหลานผมในอนาคตอะ ไม่ต้องไปเจอเจอไปเหยียบตีนในคนพวกเนี้ย <laughs> เข้าใจป่ะ กูบอกแล้วว่าเงินแม่งซื้อได้ทุกอย่างนะแต่แม่งซื้ออิสรภาพไม่ได้นะมึงกูจะบอกให้ อิสรภาพเนี่ยมันซื้อด้วยเงินไม่ได้นะ แล้วผมบอกทุกคนเลยว่า ไม่ต้องไปโทษคนบนเรือนะเว้ย พูดแค่นี้ พูดแค่นี้ โทษได้แค่บางคนแต่บางคนไม่ต้องโทษ ถ้าพี่อยากรู้เดี๋ยววันหนึ่งถ้ามันเปิดเผยได้เดี๋ยวจะเปิดเผยให้ อีเจมินมึงอย่าเพิ่งไปไหนนะจะห้าสิบเคแล้ว อย่าเพิ่งไปไหนนะอีเจมินนะกูบอกก่อนนะ ห้ามไปไหนเด็ดขาดเลยนะจะห้าสิบเคแล้ว เนี่ยมานั่งตกปลากันเนี่ย เนี่ยบ้านใหม่ของคนอีกหลายคนมาก เร็วๆนี้ บ้านใหม่บ้านใหม่ บ้านใหม่ของหลายๆคน เวลามีโอกาสไม่คว้าโอกาส มันก็พูดยากอะนะ เริ่มใหม่หนูเพิ่งมาโอ้กูไม่ได้ว่างขนาดนั้นหรอกอีเจกูไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะอีเจมอมิน เจอลิสาสวัสดีค่ะ เขาคืนมาให้ค่ะเจ ส่งข้อความไปแล้วก็เขาก็คืนช่องมาให้ อย่าไปเที่ยวบ้านพี่เดียเลยบรรยากาศดีมาก มันใช่ปัญหาเลยวะเจ ผมอยู่ตรงข้ามกับเนี่ยท่าน้ำนนท์เนี่ยโอ้โหเนี่ยข้างบนคนเต็มเลยเนี่ยพี่ๆจักรยาน ลมแรงมากเลย แต่นี่เริ่มเบาลงแล้วลม นะ ไม่น่าตกนะ ชอบนะ ธรรมชาติดี อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติ กุ้งเผาตัวเท่าไหร่คะ เขาขายเป็นครึ่งโลขายเป็นโลไม่ได้ขายเป็นตัวพี่แฮก ขายครึ่งโลสามร้อยห้าสิบ ขายโลหนึ่งหกร้อยห้าสิบ นะ ที่นี่กุ้งเผาปลาหมึกย่างอย่างเงี้ยจิ้มจุ่มอย่างเงี้ยอร่อยนะ จิ้มจุ่มมันเจ้มจนเจ้มจนมันเจ้มจนเว้ย พี่สายตุดาเนี่ยไปกดไลค์ให้ประจำเลยอะ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะต้องขอบคุณ TikTok Thailand นะที่อุตส่าห์คืนช่องนิชามาให้เดีย ตอนแรกมันขึ้นถาวรเดียก็ใจเสียไปแล้วแม่งเอ้ยหายไปแล้ว
นะ เหรอ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ออกข่าวกับนนท์น่ะลูกเก็บตก
อ้าวลูกเห็บตกปทุมจริงๆด้วยว่ะ เฮ้ยกูนึกว่าแกพูดเล่นนึกว่าแกอยู่ใกล้โรงน้ำแข็งไอ้สัตว์ไม่ใช่เหรอ ลูกเห็บตกจริงเหรอ
ออกข่าวกับนนท์ เรียบตก
อาทิตย์ที่แล้ว พี่เดียไปวัดจันทร์นนท์ไม่มีเวลาไปหาเลยอ๋อจริงเหรอพี่ปอพี่ปออยู่แถวนั้นเหรอ เออลูกลูกเห็บตกจริงว่ะ หิหิมะกำลังมา <laughs> หิมะกำลังมาเลยเหรอ จริงเหรอวะ เนี่ยจริงๆแม่ตาเขาจะมาเอา เหรียญหลวงปู่ศิลานะเนี่ย ตกปลาขายเจ้าของร้านเลยนะคะ <laughs> ระวังหัวแตก หลั่นล้าล้าเลือง อะไรคือหัวแตกวะ แถวเราไม่มีนะอยู่คลองแปก
ระวังหัวแตก
คืออะไรวะระวังหัวแตกหมายถึงว่าลูกเห็บตกเนี่ยเหรอ
ลูกเด็กตกระวัง โดนใส่หัว
แสงข้างนอกกับแสงในบ้านไม่คนละแสงเลย ขอระวังหัวแตกนะ จรัญร้อนมากจรัญตรงไหนอ่ะ จรัญสนิทวงศ์ตรงไหนอ่ะแต่โหแต่จรัญตรงนู้นแม่งก็โล่งนะไม่มีไม่มีเมฆฝนเลย แต่ปทุมอ่ะแน่นมาก ห้าร้อยเหรียญเจมินมาแล้วจ้าน้องเดียมาดูหิมะนอร์เวย์เยอะมากหิมะนอร์เวย์เลยเหรอ เอาเก็บเหรียญด้วยจ้าจ้าจรัญสี่สิบอุ้ยเดียอยู่จรัญห้าเจ็ดมาก่อนเว้ยเดี๋ยวอยู่มาตั้งหกปีเนี่ยจรัญห้าเจ็ดอ่ะ จรัญสี่สิบไม่อยู่ตรงข้ามเดียเลยนะแบงค์สวัสดีลูก ใช่ไหมใช่ไหมแบงค์จรัญสี่สิบอยู่ตรงข้ามซอยเราใช่ไหม นี่เก็บเหรียญด้วยนะเจมินโยนมาห้าร้อยเหรียญ นะ ผู้หญิงคนนี้ มันเกิดมาเพื่อผมจริงๆนะ อ๋อหลังพาต้าใช่ไหมจรัญสี่สิบ นะ เดี๋ยวพอมันเปเหรียญห้าร้อยเหรียญเสร็จมันก็จะออกไปแล้วล่ะ นะ สาวชัยภูมินี่ฉันเพิ่งไปจากเพิ่งมาจากบ้านเธอเนี่ยสาวชัยภูมิ เพิ่งกลับมาจากชัยภูมิเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้สี่ทุ่มถึงบ้าน ไปอะไรวะเกษตรสมบูรณ์ใช่ป่ะเกษตรสมบูรณ์ เริ่มอ่อยเริ่มอ่อย
บ้านเป้าบ้านเป้า
บ้านเป้าใช่ไหมนอนบ้านเป้าเจ๊ ขอใจส้มคนละดวงที่เหลือเก็บไว้เปย์เพื่อนหนุ่มๆนะคะ <laughs> เป็นหนุ่มห้องอื่น คลองสามไม่มีลูกเห็บค่ะแต่ตกหนัก บ้านค่อย จริงเหรอ บ้านข่อยบ้านข่อยเหรอ บ้านข่อยคืออะไรวะที่ไหนวะเราอยู่บ้านเป้าเนอะ เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปพักที่บ้านเป้า ชื่ออะไรนะบวร
บวรรักษ์
เอ่อบวรรัตน์ บวรรัตน์ แล้วก็ไปที่ หนองโพ หนองโพนอะไรวะ หนองโพงาม
โพงาม
หนองโพงาม
หนองโพงาม
บ้านของเขาค่ะ อ๋อบ้านคอยบ้านคอยคือค่อยนี่นี่นี่ใช่ไหมที่เจ๊สายสุดาบอกคือบ้านคอยเนี่ยคือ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 เขาใช่ไหม
ตัวเขา
โหแม่งเอ้ยกูจะไปรู้ได้ไงวะเนี่ย นนท์พระรามห้าฟ้ามืดแล้วค่ะ บอดบ้านข่อยบ้านข่อยกูนึกว่าเหมือนบ้านเป้าอ๋อไม่ใช่บ้านข่อยคือบ้านเขา โอ้ยพระแม่มึงเอ้ยมึงจะไปรู้ได้ไงวะ สิบเหรียญสิบเหรียญอ้าวสิบเหรียญนี่กูเข้ามาเอาเหรียญบ้าง เข้ามากดเหรียญบ้าง ห้าเหรียญจ้า ท่านเดียได้เท่าไหร่ดูซิ สี่เหรียญจ้าเรื่องของขวัญจ้า ให้หัวใจเลยจ้าน้องเดีย ยี่สิบเหรียญเลยเหรออีเจนี่นะ มึงเอาเอาหัวใจส้มมาให้กูนะอีเจนะมึงนี่ มึงได้ไปได้ไงยี่สิบเหรียญจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่เน็ตมึงนี่เป็นเจ้าของเดียวกับ เอ ไอ เอส แน่ๆเลยกูว่ามึงเป็นเจ้าของเดียวกับแพทองทานหรือเปล่าเนี่ย ฮะ แกไม่น้องสาวแพทองทานเดี๋ยวพี่สาวบอกมาสิยี่สิบเหรียญคนเดียวเนี่ย ห้าเหรียญจ้าเก้าเหรียญจ้า กูไหว้แล้วอย่าอย่าพิมพ์ตัวเลขเลย อาจารย์โตบดีอย่าพิมพ์ตัวเลขเลยกูไหว้แล้วกูกราบแล้ว กูกราบแล้วกูกราบแบบเบญจาคบดิตแล้วอย่าพิมพ์ตัวเลขเลย กูยิ่งปิวถาวรมารอบหนึ่งแล้วกูไหว้แล้ว ไหว้ย่อเลยกว่ากูไหว้ย่อเลยไหว้ย่อนะ กูขอเถอะ ขอให้กูอยู่ได้แบบสงบสุขเถอะกูไหว้ย่อแล้วนะ นะหนูก็งง นะ ศูนย์ค่ะ นะกูรู้โอ้ยอีเจได้ตั้งห้าหมื่นห้าเลยเหรอเนี่ย มึงเก็บเหรียญได้ยังไงมีห้าร้อยเหรียญอีเจ มึงได้ไงตั้งห้าหมื่นห้าเนี่ย ฮะอีเจสาวชัยภูมิ ขอบคุณ ใจส้มกับเคาะหน้าจอนะคะอืมอีเจมิน นี่ตกลงมึงเป็นเอดมินหรือมึงเป็นเมียกูเนี่ยฮะ อืมขอบคุณไหมก็ตั้งเป็นคนให้เหรียญเองด้วยนะ <laughs> มีการขอบคุณด้วยนะขอบคุณการให้เหรียญแล้วก็การเคาะหน้าจอนะคะ นะเปรียบเสมือนเป็นภรรยากู นะตกลงอีเจมินมึงไม่ได้คนที่อยู่ตรงหน้าแต่มึงคนที่อยู่ตรงข้างใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะขอบคุณอีเจมินหน่อยเจมินขอบคุณนะคะเจมินน่ารัก นะ มาจันแวะอำเภอสอยดาวไหมเลี้ยงลำไย จากแหลมสิงห์ไปสอยดาวไกลไหมจ๊ะ จากอำเภอแหลมสิงห์อ่ะไปสอยดาวไกลไหมถ้าไม่ไกลเดี๋ยวไป ถ้าไม่ไกลนะ ขอบคุณกันนะคะพี่ตุ๊กบอก นะสร้อยคอมิตรภาพ ใครมีหลายยูทมาเก็บกล่องยังเหลืออยู่เหรอ เดี๋ยวมาตีกลับ อ้าวใครมีหลายยูทเก็บกล่องเลย จันจ้าโชคดีเสมอปาจีนเป็นไข่แดงฝนตก กรอบเลยพระอาทิตย์จอดไม่ได้ไปไหนเลย นะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปแหลมสิงห์อ่ะ สอยดาวไกลปะล่ะ เดี๋ยวไม่รู้อ่ะเดี๋ยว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 จันทบุรีเดี๋ยวไม่ค่อยได้ไปบ่อยเนาะ อืมเดี๋ยวกูมาเก็บเหรียญก่อนอ้าวไม่เห็นมีเหรียญแล้วไม่มีกล่องแล้วเจมิน มันไม่มีกล่องแล้วเจมิน มันไม่มีกล่องแล้วเจมินหมดแล้วมั้ง
โดนลิขสิทธิ์ไม้หรือว่าโดนฟ้องไม้ไล่คนกลัวว่าจะเอา
รีบด่วนสั่งเค
ถ้าเก็บแล้วเก็บซ้ำไม่ได้ ยุดขัวมาในหัว ขอบพระคุณเจ้าของกล่องที่ส่งเหรียญให้นะคะนี่เจออเรน ต้องเอายุทธอื่นมาเก็บนี่อายุอื่นมาเก็บมันไม่มีแล้วอ่ะ มันไม่มีแล้วอ่ะ สามโมงครึ่งแล้วโอเคประมาณนี้ พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันจันทร์ใช่ไหมพรุ่งนี้วันจันทร์ตอนเช้าเดี๋ยวเก้าโมงเดี๋ยวไม่ได้มานะ เดี๋ยวไม่ได้มานะเดี๋ยวต้องเอา อ่าเนี่ย พระไปให้ให้หลานนะหลานน่าจะออกรถนะ นี่ให้ดูให้ดู เผื่อใครมีรถหรืออยากจะเอาไปวางหน้ารถนะ นี่ มันมีฝาครอบแบบนี้นะ นี่เปิดให้ดู พระแม่ธรณีอยู่ด้านหลังนะ ขอบคุณเจ้าของกล่องพี่นีน่าบอกพี่อเอิญบอกสวยไหมพระสังฆจายพระศิวลีแล้วก็พระแม่ธรณี เก้าโมงเช้า <coughs> เอาไปให้หลานแล้วก็ ขึ้นไปนั่งสตาร์ทรถให้หลาน อยากได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอีเจ ไม่ได้ของฟรีนี่ของหลานเลยให้มันมันออกรถใหม่ ไม่มีใครเขาทำหรอก เมื่อเช้านี้พี่ บอกอโอเปิลบอกอยากได้ทีนึงแล้วสี่เก้าเก้าอันไหนที่ลดราคาได้ดีลดได้อันไหนเดียแม่ง ลดไม่ได้ดีลดไม่ได้จริงนะ อยากรู้ความหมายพระสังฆจายเกี่ยวกับเรื่องของเงินพระศิวลีคือกินไม่หมด มีเท่าไหร่ก็กินไม่หมด พระแม่ธรณีคือคุ้มครองป้องกัน เข้าใจป่ะ พระแม่ธรณีคือคุ้มครองป้องกันปลอดภัยพระสังฆจายคือเรื่องเงินเงินทองทองพระศิวลีคือกินไม่หมด นะมีเท่าไหร่ก็กินไม่หมด มีกินมีใช้อ่ะเข้าใจป่ะ นี่คือความหมายแต่ส่วนมากถ้าเกิดเขาไม่ตั้งที่หิ้งพระเขาจะไปตั้งอย่างเงี้ยหันหน้าไปข้างหน้าหน้ารถ เข้าใจไหม ไม่ได้ให้เยอะนะกูบอกก่อนนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวแบบแห่กันมาเท่าไม่ได้นะ เพราะมันก็ไม่ใช่ราคาที่ขายที่ที่ร้านนะเว้ย แต่เวลาที่จะจำหน่ายทีก็จำหน่ายราคาเท่านี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สวย สวย ไม่ใช่ไม่สวย อยู่ที่พิธีมันแพง แต่ส่วนมากคนก็ไปตั้งหน้ารถกันนะ บางคนก็ไปตั้งอยู่ที่หิ้งพระบางคนคือบางคนอะหิ้งพระเนี่ยเหมือน อ่าเขาเรียกอะไร เหมือนเหมือนเหมือนคอนโดเนี่ย เออเออเออไม่ได้ศิวลีอุปคุปไว้เอออุปคุปเออไม่ใช่ศิวลีจะเป็นองค์ยืนใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ศิวลี เป็นพระอุปคุป เอออุปคุปถูกต้องละ ผมผิดเอง นะเป็นพระอุปคุปถูกต้องละ พระศิวลีองค์หนึ่ง ศิวลีจะเป็นองค์ยืนที่มีร่มมั้งถ้าจะจำไม่ผิดนะ นั่นแหละ นะ ขับรถเลยเลยไม่ค่อยได้เม้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขับรถปลอดภัยดีที่สุด นะ ขับรถเลยยูเทิร์นได้ แต่ความรักถ้าขึ้นรถเมล์ผิดคันน่ะ กว่าจะหาคันใหม่ยากนะเว้ย เข้าใจป่ะ เจมินส่งดอกกุหลาบหนึ่งดอกไปปล้นใครมาคะเนี่ยพี่ พี่ไปปล้นใครเข้ามาเนี่ยส่งมาตั้งดอกหนึ่ง หยอดมันต้องมีบ้างแหละนิดนึง อืมให้กูเหอะสงสารกูเหอะนะนิดนึงกูว่าเอา จริงๆนิดเดียวก็เอาจริง นะ ก็เดือนหน้าจะกลับมาไลฟ์พรุ่งนี้ตอนประมาณสิบโมงเช้านะ คิดว่าสิบโมงเช้านะเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์เพราะว่าขับรถไปพอเอา ไปเจิมรถให้หลานก็น่าจะขับรถกลับมาก็ประมาณสัก มันอยู่ตรงข้ามแบบเซ็นทรัลเวสเกตอ่ะก็น่าจะประมาณสิบโมงอะนะคิดว่านะสิบโมง สวัสดีจ้ะเจมินจ๋า นะเจี๊ยบสวัสดีเจี๊ยบ นะ ทำไมคนชื่อมินเยอะจังอะไลฟ์เนี้ย ชื่อโหลเนอะ ชื่อโหลนะเจมิน แล้วใครอีกนะในไลฟ์ที่มีชื่อเยอะๆมีเจมินนั่นมีชื่ออะไรวะ เจแมม เจแมมเจมิน แล้วใครอีกนะ ใครแบบที่แบบชื่อแบบในไลฟ์ น้อยอ้อ ได้ไม่หมดอะ ชื่อสาชื่อหนูไม่มีเลยใช่ไม่มีใครชื่อสารแหน่หรอกลูกเนี่ยไม่มีหรอกเนี่ยเนี่ยสา สารแหน่ปั่นเตาปูนเนี่ยนะจะมีเหรอมึงนกมีสองคน รู้ด้วยเหรอมีสองคนจริงเหรอ นกมีสองคนจริงเหรอ นกมีสองคนชื่อนีก็เยอะนะนีนีก็เยอะนะในไลฟ์เนี่ยชื่อนี ปุ๊กก็เห็นสองสามคน เนอะ ไม่มีอะไรจะคุยกันละ นะคุยเรื่องชื่อกันละเห็นไหมมึง <laughs> คุยได้ทุกเรื่อง อ้าวบ่ายสามโมงครึ่งเรื่องละนะประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน นะใครที่อยากจะ เข้ามาคุยหรือเข้ามาถามเรื่องอะไรก็ไปถามในบ้านเขียวแล้วกันเนาะ ตอนนี้ เอฟ ซี สักพักได้คู่ <laughs> ตอนนี้เป็น เอฟ ซี อีกแป๊บนึงจะเป็นคู่กรณีแล้วใช่ไหม แต่เดียมีแค่เดียแค่คนเดียวอ๋อใช่เดีย ไม่มีใครตั้งชื่อลูกว่าเดียหรอกน้อยมากเลย นะ อ่ะนี่บ้านเขียวเดียนะ D จุด L O V E หนึ่งหกแปด นะ นะเข้าไปทักได้นะนี่ ปักหมุดไว้ให้ นะน้ำที่ประทานน่าจะเหลือกี้ผมเห็นอยู่นะน่าจะเหลืออยู่ไม่กี่ขวดละนะ น่าจะไม่กี่ขวดแล้วล่ะ นะ จะให้พี่หมวยเขารีบ ส่งแล้วใส่มานะส่งแล้วใส่มานะ เนี่ยต้องไปทำธุระบ่ายสามโมงเนี่ยดิยังไม่ จะออกไปยังไงปวดหัวใช่ไหม บ๊ายบายนะ love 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 นะ แล้วเจอใหม่พรุ่งนี้ จะพยายามมาไม่ให้